เราจะพูดถึงว่าหัวข้อของ การหา imbalance เนาะ ว่า imbalance ที่แท้จริงอ่ะมันหายังไง ซึ่งจริงๆวิธีการ หา imbalance ก็ค่อนข้างมีหลายช่องเนาะในการสอนหาแล้วล่ะแต่เดี๋ยวจะสอนอีกวิธีหนึ่งว่าจริงๆมันควรใช้ยังไง แล้วก็ ใช้ยังไงดีกว่าเนาะซึ่งไอ้ imbalance เนี่ยมันมีหลายชื่อเป็นแบบ IMB ก็ได้เป็น FVG ก็ได้เป็น IPA ก็ได้ ซึ่ง FVG เนี่ยมันก็ย่อมาจากไอ้พวก Fair Value Gap เนาะพวก IPA ต่างๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมาหาดีกว่าว่าการหา imbalance เป็นยังไง ถ้าสมมติว่าจะแยกเป็น 2 ขาให้ดูเนาะเป็นตลาดขาลงก็คือ downtrend กับ uptrend ก็คือตลาดขาขึ้น การหา imbalance จริงให้ดูว่ามันต้องมีอย่างน้อย 3 แท่งเกิดขึ้นมาก่อน แท่ง 1 แท่ง 2 แท่ง 3 แบบนี้เนาะ ดังนั้นจะสังเกตว่า imbalance มันคือช่องว่างของแท่งเทียนระหว่างแท่ง 1 กับแท่ง 3 ถ้าแท่ง 1 กับแท่ง 3 สังเกตว่าตรงไส้มันไส้ของแท่ง 1 กับไส้ของแท่ง 3 มีพื้นที่ว่างอยู่ระหว่างตรงกลางนี้ ไม่มีไส้ของแท่งไหนเกยไปที่แท่ง 1 แบบนี้ อย่างเงี้ยเราเรียกว่า imbalance ถ้าเกิดช่องอย่างนี้เราเรียกว่า imbalance แบบนี้เนาะ แต่ถ้าไส้ของแท่งที่ 1 เลยมาเกยกับไส้ของแท่งที่ 3 แบบนี้ เราจะเห็นว่ามันไม่มี imbalance เนาะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือให้เราดูว่าแท่ง 1 กับแท่ง 3 มันมีพื้นที่ที่ไส้ไม่ได้มาชนกันไหม ถ้ามีให้สังเกตว่าตรงเนี้ยคือ imbalance ไม่ว่าจะกว้างแค่ไหนหรือจะสั้นแค่ไหนแบบแค่นี้ แค่นี้หรือแค่นี้ถือว่ามี imbalance หมดเนาะ อย่างนั้นถ้ามาดูเป็นขาขึ้นก็เหมือนกัน ถ้าเราดูลักษณะแท่งเทียนที่เป็นเขียวๆเนี่ย เราจะสังเกตว่าแท่งเทียนอะ ไส้แท่ง 1 กับแท่ง 3 มันเกยกันหมดแล้วเห็นไหมพื้นที่ของ imbalance ไม่มี ดังนั้นอะเงื่อนไขของการเป็น imbalance หมายความว่าไส้แท่ง 1 ต้องขยับลงมาแบบนี้ แท่ง 3 ก็ต้องขึ้นไป พื้นที่ที่เกิดช่องว่างตรงนี้เราเรียกว่า imbalance เนาะแบบนี้ นี่คือ imbalance แล้วมาดูว่าแท่งเทียนต่อมา ถ้าเราจะใช้ imbalance ยังไงให้เกิดประโยชน์เนาะ สังเกตว่าทีเนี้ยเราจะมาดูแท่งข้างบน ที่ใส่ไว้ให้ก่อนเนาะ อย่างเงี้ยสมมติว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้น เราจะถ้าเป็นขาขึ้นเราจะไล่กราฟตั้งแต่แท่งต่ำสุด ขึ้นไปจนถึงแท่งสูงสุด ถ้าเป็นขาลง เราจะไล่จากแท่งบนสุดลงมาเนาะ ดังนั้นสังเกตไหมว่าตอนที่กราฟวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะมี imbalance ของแท่งนี้กับแท่งนี้กับแท่งนี้เกิด imbalance อยู่ ดังนั้นนะเมื่อกราฟขยับขึ้นไปสูงขึ้น กราฟจะต้องลงมา retest imbalance เนี้ย อย่างน้อยต้องลงมา retest imbalance นี้ แต่ถามว่าจำเป็นไหมว่าทุกครั้งที่เกิด imbalance กราฟต้องลงมาทันที ไม่จำเป็นกราฟสามารถที่จะไต่ขึ้นไปสูงแค่ไหนก็ได้ ก่อนค่อยลงมา test imbalance นี้ก็ได้ ถัดมาจะเห็นว่าไอ้แท่งนี้กับแท่งนี้ไม่เกิด imbalance เนาะเพราะว่าอะไรไส้อะมันเกยกัน ตรงนี้ไม่เกิด imbalance แต่ตรงนี้เกิด imbalance เนาะ แบบนี้ แล้วถัดมาจะเห็นว่าพื้นที่ของแท่งสีแดงกับแท่งสีเขียวตรงนี้เกิด imbalance ขึ้นมา ดังนั้นในอนาคต มีโอกาสที่กราฟจะลงมา retest imbalance ตรงนี้ ถัดมาอีกเราจะสังเกตว่า ทีเนี้ย imbalance ก็คือแท่ง ของแท่งไหนว่าสังเกตไหมว่า 2 แท่งเนี้ย เราจะรู้ว่าเอ้ย imbalance ที่แท้จริงอ่ะมันเกิดจากแท่งนี้ แท่งไส้แท่งเขียวกับไส้แท่งแดง หรือว่าไส้แท่งแดง กับไส้แท่งแดง เงื่อนไขของการหา imbalance แบบนี้เวลาเกิดปัญหานี่คือ ให้เราดูว่า กราฟที่ขึ้นไปเนี่ยแท่งไหนเป็นแท่งที่ต่ำที่สุด เหมือนเราไล่กราฟแบบนี้แท่งที่ต่ำที่สุดมานี้ imbalance ก็เลยเป็น ช่องว่างของ gap ตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันแท่งที่ต่ำที่สุดคือไส้ของแท่งแดง ดังนั้นอ่ะ imbalance จริงๆอ่ะมันคือไส้ของแท่งแดงกับแท่งแดงนะ ตัวเนี้ยเราเรียกว่า inside bar เราจะยังไม่สนใจเพราะมันไม่ใช่ตัวที่ high ที่ low ที่ต่ำที่สุด high ที่สูงสุดคือแท่งนี้ ดังนั้น imbalance จะเกิดจากแท่งนี้เท่านั้น อันเนี้ยเป็น inside bar เนาะซึ่งไม่เกี่ยว ดังนั้นในอนาคตถ้าเกิดกราฟวิ่งต่อไป กราฟมีโอกาสที่จะลงมา retest imbalance ตรงนี้ แล้วดีดขึ้นไปเลย หรืออีกกรณีคือกราฟลงสามารถลงมาที่ retest imbalance แท่งนี้ แล้วกระโดดขึ้นไป แบบนี้เนาะ ดังนั้นทีเนี้ย พอเรารู้ว่า imbalance มันหายังไง เรามาดูว่ากราฟจริงๆอ่ะเวลาเกิดกราฟจริงๆขึ้นอ่ะ เราหา imbalance ยังไง จะสังเกตว่าสมมุติว่าเรารู้ว่าตรงเนี้ยมันคือ lower low เนาะ ที่กราฟลงมาเสร็จ ให้เราดูว่ากราฟที่ต่ำที่สุด แท่งที่ต่ำที่สุดคือแท่งไหนก่อน เราจะเห็นว่าตรงนี้คือแท่งต่ำที่สุด แต่สังเกตเห็นไหมว่า พื้นที่มันไม่มีเพราะว่าอะไร imbalance ไม่เกิดขึ้นเพราะไส้แท่งนี้มันทะลุ high ดังนั้นเราต้องดูแท่งที่ต่ำที่สุดต่อมาคือแท่งไหน จะสังเกตว่า low ที่ต่ำที่สุดคือแท่งนี้ คือแท่งนี้ ดังนั้นการไล่ imbalance ของเราคือหมายความว่าเราต้องดูว่าแท่งนี้กับแท่งถัดมาแท่งที่3เนี่ยตรงเนี้ยคือเป็นที่ที่เกิด imbalance เห็นไหมตรงเนี้ยคือเป็นที่ที่เกิด imbalance ดังนั้นในอนาคตกราฟมีโอกาสที่จะลงมา retest ที่ imbalance นี้ ถัดมาแท่งถัดมาเห็นไหมว่าพื้นที่ตรงนี้กับพื้นที่เกิด imbalance แต่สังเกตเห็นไหมว่ากราฟลงมา retest เสร็จแล้วเห็นไหม test imbalance นี้แล้วกราฟก็ยังไงกราฟก็ดีดขึ้นไปต่อ แบบนี้ ดังนั้นในอนาคต กราฟถ้าลงมาถึง test imbalance ตรงนี้มีโอกาสที่กราฟจะทะลุตรงนี้มาถือว่า imbalance นี้โดนใช้ไปแล้ว ดังนั้นถัดมาดึกนะเราก็ไล่ไปทีละแท่งอย่างนี้เลยว่า imbalance มีอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วมันเกิดการ retest ยังจะสังเกตว่า imbalance นี้ยังไม่โดนเนาะ แล้วถัดมาคือ imbalance ไหน คือแท่งนี้ กับแท่งนี้ จะเห็นว่าไส้สีขาว test ไปแล้วเนาะ แล้วพื้นที่ตรงเนี้ย ไม่มี imbalance อีกเลยเห็นไหมว่ามันโดน mitigate ไปหมดแล้ว มันโดนชนด้วยไส้ไปหมดแล้ว ไม่มี gap ที่เกิดระหว่างแท่ง ดังนั้นตรงนี้ไม่เกิด imbalance ดังนั้นในอนาคตกราฟ test ตรงนี้ แล้วสามารถดีดขึ้นได้เลยเห็นไหมครับ แล้วถัดมาเราไล่อีกเห็นไหมพื้นที่ตรงนี้ imbalance ไม่มีแล้วเห็นไหม imbalance ชนไปหมดแล้ว ไม่มีพื้นที่ ว่างของ imbalance แล้ว แล้วแท่งที่เห็นว่าเกิด imbalance จริงเราสังเกตเลยว่าแท่งที่ต่ำที่สุดคือแท่งนี้ เห็นไหมมีพื้นที่ว่างตรงนี้ กราฟชนตรงนี้เห็นไหมเกิดเป็น imbalance ขึ้นมา กราฟลงมาย่อชน imbalance ตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้น แล้วถัดมา imbalance ของแท่งนี้ กับแท่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นเนาะเห็นไหมเราลากไปเลยในอนาคต กราฟมาชน imbalance นี้มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นเหมือนกัน เราก็ใส่ไว้ก่อน แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้อนาคตนะฝั่งนี้ ถัดมาเราก็ไล่ไปอีก imbalance ของแท่งนี้กับแท่งนี้เห็นไหม ว่ากราฟชนแล้วก็เด้งย่อ แล้ว imbalance ของแท่งนี้กับแท่งนี้เห็นไหมว่าชนแล้วทำ new high ทีเนี้ย เห็นไหมว่าชนแล้วก็ทำ new high เราสังเกตดูว่าทีเนี้ย imbalance ตรงไหนบ้าง ที่เรายังไม่ได้โดนใช้ ตรงนี้โดนใช้ไปแล้วใช่ไหมใช้ด้วยตรงนี้ แท่ง imbalance ตรงนี้โดนใช้ด้วย low นี้โดนใช้ไปแล้ว imbalance ตรงนี้โดนใช้ด้วยตรงนี้ไปแล้ว แล้ว imbalance ที่เราวาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ตรงไหนที่ยังไม่โดนใช้บ้างคือมีตรงนี้ ถูกไหมในอนาคตกราฟมีโอกาสที่จะ rebound จาก imbalance แท่งนี้ได้ แล้วมีอีกตรงไหนที่ยังไม่โดนใช้ก็ imbalance สุดท้ายของ low นี้ก็คือแท่งนี้ ดังนั้นโอกาสที่กราฟจะลงมาถึงตรงนี้กับตรงนี้มีโอกาสสูงเพราะว่าอะไร เพราะข้างบนตรงนี้ imbalance ไม่มีแล้ว ดังนั้นเห็นไหมว่าสมมุติว่าเรารู้ว่าตรงเนี้ยคือ lower low ของเรา คือ low ต่ำสุดของเราแล้ว โอกาสที่กราฟจะไม่ break low เนี้ยมีสูง เราก็มั่นใจได้ว่าจุด imbalance สุดท้าย ถ้ากราฟลงมา test เนี่ยคือตรงนี้ เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ โซนแถวนี้ได้ ถูกไหมครับเนี่ยโซนแถวนี้ ก็จะเป็นออเดอร์ที่เราสามารถใช้เข้าได้ เพราะว่าอะไร เพราะ imbalance สุดท้ายมันอยู่ตรงนี้แล้ว ดังนั้นนะเมื่อกราฟลงมาถึงแท่งที่ต่ำที่สุดของ imbalance แล้วมีโอกาสที่จะเกิดการ rebound ขึ้นไป เห็นไหมครับ ดังนั้นพอเมื่อกราฟดีดขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็ ไล่ imbalance ทีละแท่งไปเลยเหมือนเดิม ว่าโอกาสที่จะขึ้นเป็นยังไง ดังนั้นเมื่อกราฟดูนะ สมมุติว่าเรารู้ว่าเราได้ตรงเนี้ยเป็นโซนออเดอร์เราเนาะ สมมติว่าเราเข้าออเดอร์แถวนี้เสร็จ เราก็มาดูว่าทีเนี้ย imbalance มีตรงไหนบ้าง เราจะเห็นว่าเห็นไหมโซนเนี้ยไม่มี imbalance แล้ว ทุกอย่างโดนชนไปหมดแล้ว ไม่มี gap หรือพื้นที่ว่างๆอีกแล้วเห็นไหมมันชนไปหมดแล้ว ดังนั้นอ่ะ เมื่อกราฟชนไปหมดแล้ว โอกาสที่มันจะลงมา retest แถวเนี้ยไม่มี แต่จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันมี imbalance อยู่ เห็นไหมว่าพอนี้ตรงเนี้ยมีพื้นที่ imbalance กับแท่งเนี้ย กราฟก็ลงมาที่ retest ที่ imbalance นี้ สุดท้ายแล้วมันไม่มี imbalance อยู่ข้างล่าง มันก็ดีดขึ้น พอกราฟเริ่มดีดขึ้น จะเห็นว่า imbalance มันเกิดจากแท่งนี้กับแท่งนี้ เห็นไหมว่ากราฟลงมา retest แล้วก็ดีดขึ้นไปต่อ ดังนั้นอ่ะในอนาคตอ่ะ สังเกตอีกนะ ในอนาคตอ่ะถ้า imbalance เหลืออยู่ มันมีโอกาสที่จะมา retest แต่ถ้า imbalance นี้แถวนี้ไม่มีแล้ว โอกาสที่จะลงมาอีกไม่มีแล้ว ดังนั้นสังเกตนะ แท่งนี้ เป็นแท่งที่ต่ำที่สุดไหมเห็นไหมว่า imbalance ไม่ใช่ของแท่งนี้กับแท่งนี้นะ สังเกตดีๆ เพราะว่าอะไร แท่งที่ต่ำที่สุดของเราคือแท่งนี้ ดังนั้น imbalance ของเรา มันต้องเป็นพื้นที่ของตรงนี้ กับตรงนี้ เห็นไหมนี่คือ imbalance ซึ่งกราฟชนมาแล้ว แล้วก็ดีดขึ้น ทำไมต้องเป็นตรงนี้ อย่างที่บอกคือถ้าเราเป็นเทรนขาขึ้น เราต้องไล่กราฟจากแท่งที่ต่ำที่สุดขึ้นไป แท่งที่ต่ำที่สุดของแท่งนี้คือแท่งนี้ไม่มี imbalance ทีเนี้ยเมื่อเกิดการ pullback ลงมาเห็นไหมว่า imbalance ของแท่งนี้คือแท่งที่ต่ำที่สุด สังเกตดู low เนี่ยแท่งต่ำสุดคือแท่งนี้ ดังนั้น imbalance เกิดตรงนี้ กราฟลงมา retest แล้วดีดขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันแท่งต่ำสุดมันคือแท่งขาว ดังนั้นอ่ะเมื่อกราฟ แต่งสู่แท่งขาว imbalance ก็เป็นพื้นที่ของแท่งนี้กับแท่งที่ 3 ลักษณะก็เหมือนแท่งนี้คือแท่งที่ 1 แท่งนี้คือแท่งที่ 2 แท่งนี้คือแท่งที่3เนาะ ดังนั้นเห็นไหมพื้นที่ของแท่งที่ 2 เกิดจากแกะไส้ของแท่งที่ 1 กับแท่งที่ 3 ขึ้น ตรงนี้เห็นไหมกราฟลงมา retest เสร็จเราก็ดีดขึ้น เมื่อกราฟดีดขึ้นเนี่ย เราก็ไล่หาดูว่าแล้วแท่งต่ำที่สุดของกราฟเนี่ยมันคือแท่งไหน เห็นไหม มันคือแท่งนี้กับแท่งนี้ ตรงนี้คือ imbalance อีก พอตรงนี้เป็น imbalance เห็นไหมกราฟก็ลงมา retest แล้วก็ดีดขึ้น พอดีดขึ้นเสร็จมันก็ไม่หลุดเนาะ ไม่ได้หลุด low กราฟก็ยังขึ้นต่อไป ดังนั้นเราก็ไล่จากแท่งที่ต่ำที่สุดของ pullback นี้คือ low ไหนคือ low นี้ เห็นไหมว่า low เนี้ยมันไม่เกิด imbalance แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะแท่งนี้กับแท่งนี้มันเกยกันเห็นไหม มันไม่มีพื้นที่ imbalance ดังนั้นแนวโอกาสในอนาคตกราฟคงไม่ลงมาแถวนี้แล้ว เมื่อขยับขึ้นไปอีกเราจะเห็นว่า ตรงเนี้ยก็ไม่มี imbalance มันเกยกันไปหมดแล้ว เห็นไหม ทีเนี้ย เมื่ออย่างนี้เกิดดีขึ้นไปอีกเราจะเห็นว่า imbalance ของเราแท่งที่ต่ำที่สุดคือแท่งไหน คือแท่งนี้เนาะ ไส้นี้เห็นไหม พอเป็นไส้นี้ imbalance ก็คือแท่งเนี้ย คือแท่งที่ 1 แท่งนี้คือแท่งที่ 2 แท่งนี้คือแท่งที่ 3 ดังนั้นอ่ะ imbalance ต้องเกิดระหว่างไส้ที่ 1 กับไส้ที่ 3 คือแท่งนี้ เห็นไหมว่ากราฟชน imbalance แล้วก็ ดีดขึ้นไปเหมือนเดิม พอดีดขึ้นไปเหมือนเดิมเราสังเกตอีก แล้ว imbalance ต่อจากแท่งนี้คือแท่งไหน ก็จะเป็นว่าแท่งไหนอ่ะ คือแท่งที่ต่ำที่สุด มันเริ่มจากแท่งนี้ แต่แท่งนี้ไม่มี imbalance เพราะแท่งนี้ทะลุขึ้นไป ดังนั้นอ่ะแท่งที่ต่ำที่สุดมันคือแท่งนี้ เห็นไหม แท่งสีขาวๆเนี่ยคือแท่งสีน้ำตาลเนี่ย ตรงนี้คือเกิด imbalance ขึ้นมา ดังนั้นเราวาดไว้เลยว่าในอนาคตถ้ากราฟลงมา มีโอกาสที่จะ retest ตรงนี้แล้วดีดขึ้น แต่สุดท้ายว่ากราฟไม่ได้ลงมา retest เพราะว่ากราฟทำเกิด imbalance ของแท่งนี้ กับแท่งนี้ เห็นไหม ก็ test ตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปเหมือนเดิม ดังนั้นอ่ะเราก็ต้องไล่ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทีเนี้ยก็เกิด imbalance ของแท่งต่ำที่สุดคือแท่งไหน คือแท่งนี้ เห็นไหม imbalance ก็เกิดของแท่งนี้กับแท่งนี้ เห็นไหมกราฟ ชน imbalance แล้วก็ดีดขึ้น แล้วดีดขึ้นเสร็จ เราจะเห็นว่า imbalance ล่าสุดมันคือ low แท่งนี้กับแท่งนี้ มันแล้วมันยังไม่โดน retest ดังนั้นเมื่อกราฟลงมา กราฟขึ้นไปสูงสุดแล้วมันจะลงมา retest ที่แท่งนี้เพราะว่าอะไรจะสังเกตว่าตรงเนี้ยเราไม่มี imbalance แล้วทุกอย่างโดนชนไปหมดแล้ว ดังนั้นถ้ากราฟเกิดอาการย่อลงมา หมายความว่ากราฟต้องลงมา test imbalance นี้เป็นอย่างน้อย เห็นไหมพอมันลงมา test imbalance แท่งนี้เสร็จ มันก็ดีดขึ้นไป พอดีดขึ้นไปเราก็วาดไปอีกว่าแล้ว imbalance เราของแท่งนี้เป็นแท่งไหนคือแท่งนี้ ถูกไหมคือแท่งนี้ นี่คือ imbalance แล้ว imbalance ก็เกิดจากตรงนี้กับตรงนี้ เห็นไหมว่ากราฟลงมา test imbalance นี้เพราะว่าข้างบนไม่มี imbalance แล้ว เมื่อกราฟ test imbalance นี้เสร็จก็ดีดขึ้น เห็นไหมแต่ในอนาคตถามว่า imbalance เนี้ยมีโอกาสลงไหมมีโอกาส แต่ถ้าถามว่าจำเป็นต้องลงไหมไม่จำเป็น เพราะมัน test imbalance นี้แล้วดีดขึ้นไปได้แล้ว ดังนั้นวิธีการไล่ imbalance ก็เราต้องดูประมาณนี้ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราดูว่า imbalance ไหนที่ยังไม่โดนใช้ แล้วตรงไหนที่จะสามารถใช้ได้อีกเนาะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้